สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถแซ่บเวอร์ครับผมอ้วนรถแซ่บเวอร์วันนี้ผมนำรถ Mercedes-Benz CLA 200 Urban ปี 2018 ตัว Facelift ไมล์น้อยๆกับเลขไมล์อยู่ที่ 53,000 กิโล ราคาอยู่ 1,369,000 บาทสำหรับตัว Mercedes-Benz CLA 200 Urban นะฮะตัว Facelift ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับกระจังหน้า diamond grille นะฮะเป็นกระจังใหญ่นะฮะมีโลโก้ดาวใหญ่อยู่ด้านหน้านะฮะแล้วก็มีเส้นโครเมียมตัดตรงกลางนะฮะไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้มี Daylight Running Time มาให้ขนาดล้อขอบ 18 ยางปี 2021 นะฮะยางยังใหม่อยู่เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในพร้อมๆกันไปครับเอาละครับมาดูรายละเอียดด้านในและออปชั่นพร้อมๆกันนะฮะเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 53,200 กว่ากิโลนั่นเองนะฮะพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมเกียร์ Paddle Shift ด้านหลังสามารถเปลี่ยนเกียร์เป็น manual ได้นะฮะเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ให้แบบขับขี่คล่องแคล่วมากขึ้นนะฮะต้องบอกได้คำเดียวว่ารถคันนี้ผมขับมาจากบ้านลูกค้ามาถึงกรุงเทพนะฮะมาจากพัทยาเลยขับมันมากนะฮะมันจริงๆนะฮะแล้วก็มาดูออปชันต่างๆอีกนิดนึงนะฮะพวงมาลัยของเขาจะมี multifunction มาให้ 2 ฝั่งซ้ายขวานะฮะมีปุ่ม audio ควบคุมให้ตรงนี้แล้วก็ควบคุมฟังก์ชันเกี่ยวกับระบบโทรศัพท์นะฮะการเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ดูการ service ของตัวรถนะฮะแล้วก็สามารถตั้งค่าเกี่ยวกับระบบไฟอะไรต่างๆได้หมดเลยนะฮะส่วนด้านขวามือนะฮะจะเป็นระบบคันเกียร์นะฮะตอนนี้ก็จะเป็นคันเกียร์ที่คอพวงมาลัยแล้วนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายนะครับจะเป็นระบบที่ปัดน้ำฝนนะฮะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นระบบ Cruise Control นะฮะขยับมาดูคอนโซลกลางนะฮะก็จะเป็นจอใหญ่นะฮะก็จะมีลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น Navigator Radio Media นะฮะระบบโทรนะฮะเป็นตัวแสดงผลอะไรต่างๆนี่ก็สามารถผ่านจากจอตรงนี้ได้เลยนะฮะถัดมาด้านล่างก็จะเป็นช่องแอร์เขาจะอยู่คอนโซลกลางก็จะมีมาให้3ช่องนะฮะแล้วก็จะซ้ายขวามุมซ้ายขวานี่จะให้อีกคนละช่องทั้งหมดก็คือคอนโซลเนี่ยจะมีทั้งหมด5ช่องสีคอนโซลเขาจะเป็นสี two-tone นะฮะก็คือสีเทาตัดด้วยสีดำนะฮะดูสวยงามภายในนะฮะขยับมาดูด้านล่างแล้วกันฮะมีเครื่องเล่น CD มาให้นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะฮะสามารถเชื่อมต่อเกี่ยวกับระบบบลูทูธ USB นะฮะเสียบได้หมดเลยนะฮะด้านล่างนะฮะที่มีมาให้ก็เป็นระบบการขับขี่นะฮะหรือเขาจะเรียกกันตัวนี้เขาจะว่า Dynamic Select นะฮะมันจะมี ฟังก์ชันมีทั้งหมดมาให้ 4 ฟังก์ชันนะฮะ อันดับแรกก็เป็น Comfort เพิ่มขึ้นมาอีกสปอร์ตนะ Individual ก็จะเป็นระบบ Eco Eco เนี่ยก็คือการประหยัดนะฮะ ขับขี่แบบสบาย soft ๆมาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะฮะ ประหยัดน้ำมันนะฮะ ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมไปอีกนิดนึงความประหยัดของเขาก็จะเป็นระบบ auto stop ตรงนี้นะฮะ เวลาขับรถไปจอดติดไฟแดง ถ้ามีปุ่มตัวนี้ไฟเขียวขึ้นรถจะดับเองอัตโนมัตินะฮะ การทำงานของเครื่องยนต์จะดับเองปุ๊บเพื่อ save เชื้อเพลิง หรือ save น้ำมันลงไปอีกนะฮะ ระบบแอร์สามารถแยกความเย็นนะฮะ ปรับอุณหภูมิ 2 ฝั่งซ้ายขวาได้ตัวเลขเป็นดิจิตอลขึ้นมาให้นะฮะ ขยับมาดูนะฮะ จอย command นะฮะเขาก็มีมาให้นะฮะ แล้วก็มาดูด้านภายในของเขานะฮะ สภาพรถเกือบ 100%นะฮะ เบาะภายในต่างๆ คอนโซลต่างๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สมราคากับเลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กิโลนั่นเอง คันนี้ผมไปดูมาเนี่ย ผมไปตรวจสอบรถเนี่ย ผมเห็นรถคันนี้ปั๊บแล้วเนี่ย ผมซื้อเลย รถสวยไม่ต้องดูยาก รถสวยดูปั๊บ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 ซื้อเลย ไม่ต้องไปติชม ไม่ต้องไปนู่นไปนี่ไม่ต้องไปลองอุปกรณ์อะไรต่างๆ หลาย ๆ อย่างนะฮะ เอาละครับ แล้วก็อุปกรณ์เขาสมุดคู่มือกุญแจสำรองมีให้ 2 ดอกนะฮะ กุญแจสำรองมีให้ 2 ดอก สมุดคู่มือ book warranty อะไรมีครบนะฮะเบาะด้านหลังไม่มีขาดที่ชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านหลังและด้านนอกกันไปครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านท้ายของ Mercedes-Benz CLA 200 นะฮะอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นตัว Facelift แล้วเนี่ยนะไฟถอยของเขาตรงเนี้ยจะเป็นสีขาวให้สังเกตง่ายๆเลยสำหรับตัว Facelift นะฮะหรือตัว Minor Change ของเขานั่นเองนะฮะเปิดท้ายมาดูกันก่อนดีกว่าฮะด้านท้ายของเขาเนี่ยช่องเก็บของสัมภาระนะฮะก็ค่อนข้างจุได้เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะเบาะก็สามารถพับลงไปได้นะฮะเก็บของจุของได้เยอะก็จะมีตาข่ายมีอะไรให้อุปกรณ์ฉุกเฉินอุปกรณ์แม่แรงนะฮะรุ่นนี้จะเป็นยางรันแฟตจะไม่มีอุปกรณ์พวกแม่แรงหรือบล็อกขันล้ออะไรจะไม่มีมาให้นะฮะ ก็คือยางรั่วยางซึมสามารถวิ่งได้อีกระยะทางค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะฮะก็จะมีแค่ตัวลากจูงตรงนี้มาให้นะฮะก่อนแลมด้าไฟฉุกเฉินตรงนี้ก็มีมาให้นะฮะมาตรวจสอบดูรถกันก่อนนะฮะอย่างที่บอกว่าเรารับประกันการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมยินดีคืนเงินจ่ายเต็มทุกบาททุกสตางค์เต็มจำนวนให้เลยนะฮะด้านท้ายนะฮะเดิมนะฮะชิ้นส่วนเดิมทุกอย่างนะเดิมจากโรงงานตะเข็บเดิมนะฮะตะเข็บฝากระโปรงเดิมนะฮะเม็ดอาร์คนะฮะโลโก้ทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะฮะไม่มีชิ้นส่วนแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะฮะเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับสำหรับ CLA 200 ด้านหลังของเขานะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับไปครับ เอาละครับมาดูห้องเครื่องกันก่อนนะฮะในตัว Mercedes-Benz CLA 200 ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 1,600 ซีซีนะฮะตรวจสอบดูด้านหน้าก่อนเรารับประกันชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะฮะว่าเรากล้าการันตีขนาดไหนรถเราสวยจริงแค่ไหนนะฮะดูแก้มหน้าซ้ายขวานะฮะสังเกตดูง่ายๆทุกครั้งเวลาพวกผมรีวิวผมจะดูให้ดูน็อตก่อนนะฮะถ้ารถการโดนหรือว่ารถชนมาเนี่ยมันดูไม่ยากนะฮะเนี่ยเดิมทุกชิ้นส่วนน็อตฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมอุปกรณ์ต่างๆภายในของเครื่องเดิมนะฮะเนี่ยไม่มีการรอยถอดงัดแงะไม่มีการรอยแตกเครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ฝาเดิมฝาแท้จากโรงงานฝากระโปรงนะฮะเอาละครับมาสู่ราคาดีกว่าครับในตัว Mercedes-Benz CLA 200 Urban ปี 2018 ตัว Facelift กับราคาอยู่ที่ 1,369,000 บาทนะฮะสำหรับราคานี้ใครที่สนใจนะฮะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0828560000 นะครับย้ำอีกทีนึงนะฮะ 0828560000 ใครที่โทรมาโทรให้ไวโทรให้ได้นะฮะรับไปเลยครับสำหรับคันนี้นะครับในราคาอยู่ที่ 1,369,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับทางช่อง YouTube และก็รายการรถแซ่บเว่อร์นั่นเองนะฮะฝากกด Subscribe ให้ถึง 100,000 sub สักทีนะฮะเอาละครับช่องทางติดต่อขอดูรายละเอียดรถของเรา add ไลน์มาพูดคุยกันได้ @add999994 ตัวนะฮะจะมีทีมงานคอยตอบรับคอยตอบคำถามสำหรับท่านนะฮะหรือเข้าไปติดตามแฟนเพจเราได้ที่ Breyton Sure นั่นเองนะฮะแฟนเพจของเรานะครับเอาละครับวันนี้อ้วนรถแซ่บเว่อร์ลาไปก่อนไว้เจอกัน EP หน้าจะไปหารถอะไรมารีวิวให้ท่านดูอีกไปแล้วครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.